สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้มาอยู่ร้านช่างเจแล้วครับ ทำอะไรนี่ ช่างเจทำอะไรนี่ สูตรใหม่แล้วครับ สูตรตัวนี้คิดค้นจาก
ช่างเอียว
ช่างเอี๋ยวครับ <laughs> ผมชอบทำอะไรแปลกๆครับ ทีมงานผมไม่ชอบทำเหมือนใครนะครับ
ทำไปทั่วมั่วไปหมดครับ
ทำไปทั่วมั่วไปหมด เจทำมาให้ด้วยเด้อหนึ่ง
ฮะ ออกข้างไม่ร้อยเชนเลยเดี๋ยวออกข้างประตู
<laughs> วนสักรอบหนึ่งไหม
เออ วนรอบหนึ่งไม่ออกข้างประตู
ของพี่แบบสวมหมดตอนนี้ สวมไหม
สวมแล้วเป็นสวมเหมือน
ข้างหน้า ข้างหน้าใช่ไหม
นั่นแหละ สวมแล้วสวมแล้ว
เออ อะตกไกอยู่ทันกีนู่ บะด้วยนะ ท่อนี้ไม่ต้องถอดออกใช่ไหม ท่อนี้ขายนะครับ โอ้ เจ ไอทิดอามึงดูท่อมึง
มาแล้ว
ชน
เรามันถูเลย
นี่แล้ว
เอาคนละคันเลย
ไอเจมาดูเขาทำท่อนี่วะ ไม่คือเลยอ่ะ
ชนเผา
นี่แหละครับ คือเราไปซื้อท่อมา
ต่อไปบอกว่าเป็นของ
แบบไม่ได้สร้างเองอ่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ
เนี่ยเหรอบอก
มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ตรงมั่งเอียงมั่ง มันไม่เหมือนท่อสร้าง นี่ครับต้องใช้แม่แรงขึ้นช่วยครับ เพราะว่าตอนที่ช่างอาใส่นะครับ ขึ้นโฟล์คลิฟต์นะครับ พอพอ แล้วไหลนะมึง วิ่งไปเลยได้เนี่ย ถอดมาแล้วหนึ่งท่อน เนี่ย ถ้าซื้อท่อตามท่อตลาดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ไป
เอาแต่น้ำมาก็ได้
เอาแต่น้ำมากระบี บิว แบบนั้นเลยนะ
ไม่
ฮะ
นี่
บิงโก
ฮะ
บดีผู้ใดก็
ทำเทจี
จำมันแหละ
นี่ก็ได้แค่นี้เลย
ได้แค่นั้นแหละทำตัวเกาะตรงอย่างตัวหนึ่งใช่ไหม
ก็เนี่ยจับเนี่ย
ครับ ได้ทำนั่นแหละมันก็อยู่ทำนี่แหละรถไม่ได้ลุยไล่เลย อยู่แต่บนถนนเลย
เออว่าเอาไปเอามา
มีแต่เมียซิ่งเลยไม่เคยได้ซิ่ง รถมีแต่เมียขี่เลยนี่
บัด โอ้บาบาตุปราบอยบัด
อ๋อเขียนนี่เขาทำอยู่
เออก็เขมรหมดเลย
อาจี
อือ ลองเบิ้ลดูดิ
หวาน
เสียงหวานใช่ปะ
แต่ได้ดูนานแล้ว
ใส่ดูดิไอจี
ต้องปิดด้วยก่อน
ใหญ่พูด
อย่างนี้เลยบอก
เอา3 นิ้ววะใหญ่ใหญ่โพดใหญ่โพด3 นิ้วครึ่ง3 นิ้ว
เฮ้ยไล่ยุงแล้ววันนี้ เข้าบ้านเลยลูกเออ
ใส่3 นิ้วใส่นี่ได้ไหม
ลูก
ใส่สีได้ไหมหรือว่าจะเอาธรรมดา
ไปสีไปนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวแกะให้ดู เรื่องเดียวพอดี นี่นะ
กี่ร้อย ใส่ได้แล้ว
เนาะ จากบ้านเลย <laughs> อยากได้แล้วเชียวอยากได้แล้ว
บานท้ายด้วยนะเว้ย
ฮะ
บานท้ายนิดหนึ่ง
บาทเลย
อย่าไปจัดเลย
เออไม่ต้องหรอก ไร
ไปจัดเลย
โห
ครับ
พี่วิ่งทางไกล
วัว เอาหูฟังดีกว่าดี
ไอเจต้องยิงออกข้างเลยดิเถิบหน้าอีกเจเถิบหน้าอีก เจ หันมาอย่างนี้น่ะ
นี่นะ
ให้มันออกหน้าน่ะเฮ้ยอย่าออกหลังเออให้มันออกอย่างนั้นแหละ
เอาเลย
หักเออนั่นแหละ เพราะว่าถ้าหักอย่างนั้นมันจะยิงเหมือนรถพี่ออส
ที่เป็นเลย
เพราะว่าพี่เคยใส่แล้ว รถพี่ออสอะเต็มเต็มเลยนี่ เออที่ใส่ตอนนั้นอะ
อันนี้ควันดำเลย
เคยเหลือ
ไม่ใช่มันจะ <laughs> ไม่ใช่มันจะเต็มข้างเลย
ไอ้ต้องโยแจงโมติได
เพื่อจะ
เอาลงหน่อยนึง
เอ้ย
เพื่อเอาลง มาหรือว่า
อู้
จะเอาลงดินนี่
นี่แหละ
ยาวไหมนี่
ฮะ
นี่แหละมันโผล่มาจังหน่อย
พอดี
พอดีไม่รู้ ว่าเหมือนยาวนะ
ต้องงัดขึ้นอีกจี โอ้โห
เออถ้าอย่างนั้นได้ไหม ได้ไหมเออให้มัน
นั่นแหละ เกือบติดนะ
ได้อยู่แบบนี้เนาะ
ยิงไปยังไง
เออนั่นเลยนะ
เอออย่างนั้นแหละ งั้นแหละงั้นแหละเจ
ไม่ก่อนแล้วค่อยตัด ยา
ไม่ความเป็นตรงปลายหรอก
นี่แหละ ให้มันขึ้นไปก็ค่อยเลย ถ้าไปหลังก็เอาประตูหลังนู่นแล้ว แต่ควันไม่ค่อยเยอะเนาะ คือกันไล่เก่งเลย
ไอ้จืด
ฝนตกมันมาอยู่นี่
นี่ครับ
ฝนตกมันอยู่
ตกเมื่อวานก่อนตกครับ
ถือง่ายเนาะทำถือ ระหว่างนี้
อ้าวโชว์ฝีมือหน่อยครับ
ถอยออกมา นี่เชื่อไหมเนี่ย
ทางเอ้ย
แต่เจทำเพลงไม่ถังอย่างนี้นี่
ไหนครับ
ถังใส่ปุ๋ยอย่างนี้
ส่วนมากผมมีแต่งานแก้ครับไม่ได้ทำเลย
ช่างเอี่ยวเชื่อมท่อนะ
ถ้าทำถึงมาเลยนะ เดินวิ่งได้
ช่างเอี่ยวจะทำเกล็ดมังกรนี่ช่างเอี่ยว
ต้องพับเลยครับต้องไปลงพับ
อย่าเพิ่งกวนสมาธิ
อย่าร้องไห้เด้อไม่รับผิดชอบ
ยุคแมวเวีย
ทำคือนะ
อย่าเฮ้อะ
ผมครั้งแรกเนี่ยแต่ผมไม่เคยเชื่อมเลย
พี่เหี่ยวร้องไห้เด้อ
เดี๋ยวมันไม่สวยของเขาเด้
โอ้ยมันอยู่ข้างในเรา
<laughs> อันเนี้ยอยู่ข้างนอกไม่ใช่นี่ พี่เหี่ยวไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
เบิ่งแน่เขาหลับตานะ
หลับตาเอาตา
แต่อันนี้กับอันนั้นมันไม่เหมือนกันหรือเปล่า
โง่ไอ้นั้น ดีกว่า
หื
ไอ้นั้นดีกว่า
อันเนี้ยเจ็บทรมาน
แต่นี่เจ็บ ทรมาน
ถ้าเจ็บอย่ามาปลุกนะ
มึงเอาส่งโรงพยาบาลด้วยจ้ะ ส่งโรงพยาบาลอย่างเดียว
หมอไม่รับ โรงพยาบาลปิด
กลิดอะไรกัน
น่าจะเกล็ดปลาไหล ไม่
ปลาไหลมีเกล็ดด้วยบอ
น่าจะใช่เกล็ด ไม่น่าจะใช่เกล็ดปลาขอ
นี่ครับ
ทำอีกนิดหนึ่งก็ได้
สั่งนิดหนึ่ง
ตัดเดี๋ยวผมเสียเด็กก็ได้
เออทะลุไม่อ่ะ
เป็นลายยี่ทำไมเป็นลูก
<laughs>
โอ้ย
เอารูอะไรนั่นน่ะ
สงสัยมือหนักไป
พอเถอะ
อย่าร้องไห้นะครับคืนนี้
มันไม่สวยของเขา
จ้ามึงเตรียมไว้ด้วยล่ะ
ไม่รู้เลย
<laughs> โอ้เป็นรูอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โชว์เกล็ดเลยโชว์เกล็ดเลย เนี่ยตรงนี้ได้นะ มันอยู่นี่3 วันเต็มเลย ซื้อตู้ยัง ซื้อตู้เชื่อมยัง ซื้อก่อน
เฮ้ยอาตา มันเอามากินได้
ดูช่างเจเชื่อมแป๊ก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  ถ้ามีหน้ากากอ่ะผมเชื่อมได้อยู่
หน่อยอ่ะมันติด
อันนี้มัน ยังว่าเลยมันไม่มีหน้ากาก
ก็ CO2 เชื่อมได้แล้ว
ยัง เออ
ไปตัดมาเขา
ได้ไหม เสียงโหดอะ
ใส่ที่แหละยา
วนขึ้นรถดิ วนขึ้นรถ
ใส่ง่ายไหม เดี๋ยวต้องลอง
ใส่แล้ว
โอ้ย แต่รถที่รถ
ถ้าท่อแบบนี้ต้องทำสองระบบ
ทำทำไมสองระบบ
เอายิงลมท่อเบรกปิดเข้าหลังออกหลัง
ทำมันยากเลย ดูตรงนี้
ละเม็ด ได้อนุไหม
ใส่อะไร
ปัดน้ำฝนเหรอ
ใส่ทำไมปัดน้ำฝน
ไม่ถ้าเอาสองระบบ ใส่ตัวปัดน้ำฝนแล้วกดสมุด
ใส่ทำไม
มือเอาสองระบบครับ
เอา รถพี่มันต้องทำให้เหมือนใครต้องยิงไงชอบเบรกเอา
ชอบเบรกดี
เอาก็ลมก็มีแล้วด้วยจี ก็ลองยิงชอบเบรกดูบะ ซื้อชอบเบรกมาสองอัน
22 พับ6 เซน
22 พับ6 เซน เฉยๆเนี่ย มาร์ก เอกบัตเมโรยจี
อ้าวให้เลือกทางนี้นะ
มอได้เฮ็ด
ลอง5,000แล้วก็
ถ่ายรูปด้วยส่งไอ้พองไปถ่ายติดตามในช่อง YouTube เดี๋ยวแล้ว
เอาลองสตาร์ทดูดิ เบิ้ลดูดิไอเจโลอาโยพวงชมนะ พวงโยพวงชมโม ไปฟเจียอย่าพึ่งลงเด้อ เอาลองใส่ดูดิ เอา ตัดเลย ตัดเลยตัดเลย
มาเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป เอาเบิ้ลให้ควันมันออกหนึ่งสอง โอเค
ร้อน
ไปลงไป อู้ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเด้ออา ให้ผู้สาวไปก่อน
ถ้าของเราอดอะหงายขึ้นบน อันนี้คว่ำลงล่างไง
มาดูเจ๊เก๋ครับเจ๊เก๋
อุ้ยมันยังใส่ยากอยู่เลยอ่ะ
อู้ เสียง มันดังแชะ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 เดี๋ยว เดี๋ยวมอไซค์ เลย มอไซค์เด้อหลัง ถอยไปตรงกลาง ถอยไปอีกก่อน ถอยมา ถอย เอาไปเลย
ไปรถมาแล้ว
เดี๋ยว มอไซค์เด้อ ไปเลย โอ้โหดูมันไฟ หนักเหมือนกันนี่หว่า เบิ้ลดูดิ โอ้ เสียงมันดังแตกกว่าเดิมว่ะ ฮะ
เก็บวิกกี่โมงเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวยังไงก็รอชมคลิปต่อไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ